สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pattaya City News นะคะ การรายงานข่าวสารจากเมืองพัทยาค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวขวัญใจซื่อตรง ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์เมืองพัทยา รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนำมาฝากกันสองข่าวค่ะ เริ่มที่ข่าวแรกนะคะ เมืองพัทยาร่วมกับอพทรวม สิบสาม ภาคีเครือข่ายนะคะ ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ขับเคลื่อนพัทยา สู่เมืองสร้างสรรค์ยูเนสโก วางโรดแมพพัฒนาสู่ศูนย์กลางอุตสาหกรรมภาพยนตร์ค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ เรือตรีปราโมททับทิม ปลัดเมืองพัทยา ปฏิบัติหน้าที่นายกเมืองพัทยา ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงนะคะ ความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการขับเคลื่อนเมืองพัทยา สู่การเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์ของยูเนสโกนะคะ และเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมภาพยนตร์ซึ่งในการนี้นะคะมีดร.ศิวัฒน์บุญเกิด รองปลัดเมืองพัทยา และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธี ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครค่ะ โดยมีอีก สิบสอง องค์กรนะคะร่วมลงนาม ประกอบด้วยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน หรืออพทนะคะ สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกกรมการท่องเที่ยว สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ องค์การมหาชน หอภาพยนตร์ องค์การมหาชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ สมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกไทย และสมาคมเครือข่ายผู้สร้างสรรค์วิชาชีพสื่อบันเทิงไทยค่ะโดยมีเป้าหมายเพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ในการส่งเสริมสนับสนุน ขับเคลื่อนภารกิจเมืองพัทยา สู่เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์ของยูเนสโก และเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมภาพยนตร์ เพื่อกระตุ้นนะคะ ส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่ เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับชุมชน เพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศ ภายใต้ความร่วมมือดำเนินงานในระยะเวลา ห้า ปีค่ะ ปัจจุบันนะคะ อพทได้ดำเนินการจัดทำแผนขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์ในระดับหน่วยงานในพื้นที่ สำหรับเป็นกรอบในการพัฒนา โดยการจัดกิจกรรมสร้างการรับรู้และสร้างการมีส่วนร่วม เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกค่ะ ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพให้สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก ซึ่งพื้นที่เมืองพัทยานั้นมีองค์ประกอบที่เหมาะสมนะคะ ทั้งทางด้านทรัพยากรทางธรรมชาติ และบริบทของเมือง เนื่องจากมีทุนทางวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยว ประกอบกับเป็นจุดหมายปลายทางที่มีชื่อเสียงระดับสากล สามารถรองรับนักท่องเที่ยวและทีมงานกองถ่ายทำภาพยนตร์ ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ และกองถ่ายทำภาพยนตร์ของไทย โดยศักยภาพของเมืองพัทยานะคะ พร้อมให้บริการและสนับสนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเมืองพัทยา และพื้นที่เชื่อมโยง ฉบับที่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในพื้นที่เมืองพัทยา เป็นการดำเนินงานที่สอดคล้องกับแผนแม่บทการพัฒนาเมืองพัทยา สู่เมืองภาพยนตร์ ในระยะ ห้า ปี คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะที่มุ่งเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์ หรือ City of Film นะคะ โดยบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนเมืองพัทยาสู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์ เพื่อสร้างงาน สร้างรายได้ และศักยภาพการเป็นเมืองท่องเที่ยวให้สูงยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยมีเมืองเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก ห้า แห่งด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง จังหวัดภูเก็ต เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร สอง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน สาม กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบ สี่ จังหวัดสุโขทัย เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน และ ห้า จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารเช่นกันค่ะ และในปีนี้นะคะ อพท.อยู่ระหว่างการดำเนินการผลักดันจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรี ส่วนจังหวัดน่านนะคะ ให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านหัตถกรรม และเมืองพัทยาค่ะ เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์ ซึ่งทางยูเนสโกนะคะ มีหลักเกณฑ์พิจารณาว่า เมืองที่จะได้รับการรับรอง ต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลในด้านนั้นๆอย่างชัดเจนค่ะ ค่ะ ก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ที่ในการนี้เมืองพัทยาค่ะ ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนะคะ สู่การเป็นเมืองภาพยนตร์ของยูเนสโกค่ะ ซึ่งหากสำเร็จนะคะ ก็จะสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองพัทยาได้เป็นอย่างยิ่งค่ะ นอกจากจะเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาแล้วนะคะ ยังเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน และเศรษฐกิจภาพรวมของเมืองพัทยา และประเทศไทยด้วยค่ะ ค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวส่งท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เมืองพัทยาขอเชิญชวนประชาชนนะคะ ร่วมลงนามถวายพระพร ผ่านระบบออนไลน์ และร่วมประดับพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะด้วยวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการนี้นะคะ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เมืองพัทยาจึงขอเชิญประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือที่เว็บไซต์จังหวัดชลบุรีนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชลบุรี ดอท จีโอ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน บริษัท ห้างร้าน และประชาชน ประดับพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี บริเวณหน้าอาคาร สำนักงาน ที่พักอาศัย พร้อมประดับธงชาติคู่กับธงอักษรพระนามาภิไธยนะคะ สจุดทจุด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งประดับไฟบริเวณอาคารสำนักงาน และที่พักอาศัยให้สวยงาม ในระยะเวลาตามความเหมาะสมค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารประชาสัมพันธ์จากเมืองพัทยาที่นำมาประชาสัมพันธ์กันใน อี พี นี้นะคะ หากต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook PR Pattaya หากต้องการแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์นะคะ สามารถแจ้งได้ที่พัทยา Contact Center หนึ่งสามสามเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวขวัญใจซื่อตรง ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์เมืองพัทยาต้องลาไปก่อน แล้วพบกันได้ใหม่นะคะใน อี พี หน้ากับรายการ Pattaya City News ค่ะ สวัสดีค่ะ